สวัสดีค่ะ วนเวียนไปมา ยังอยู่ที่แป้งถั่วลูกไก่ besan นะคะ วันนี้จะทำขนมค่ะ แป้ง besan นี้ช่างมีประโยชน์มากมายเหลือเกิน ทำอาหารก็ได้ ทำขนมก็ได้ ทำอย่างอื่นได้อีกนะ เดี๋ยวแม่หญิงจะทำคลิป คลิปหนึ่งที่จะบอกได้ว่าแป้งถั่วลูกไก่ทำอะไรได้อีกนะคะ วันนี้พาทำขนม บ้านเราจะคล้ายๆขนมเปียกปูนนะคะ แต่นี้จะเป็นเปียกปูนอินเดียชื่อ Besan ka halwa นะคะ ก็จะใช้แป้งถั่วลูกไก่สักถ้วยหนึ่งถ้วยใหญ่ๆนะคะ น้ำตาลสักครึ่งถ้วยกับอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์บุบให้แตกหน่อยนิดหน่อยนะคะ ลูกเกดสีเหลืองค่ะ งานนี้เราจะใช้กีในการทำนะคะ เดี๋ยวไปที่กระทะเลยค่ะ ใช้คีโฮมเมดเหมือนเดิมนะคะ ใช้ไปจนกว่ามันจะหมด ใกล้หมดแล้วล่ะใส่ไปประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ รอให้เนยละลายนะคะ แล้วเทแป้งถั่วลูกไก่ใส่ลงไปเลยค่ะขนม halwa เนี่ยมีหลาย halwa มากนะคะ มีหลายแป้ง ถ้าใครชอบนะคะ ก็เม้นมาบอกให้แม่หญิงจะเอามาลงให้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นขนมที่ไม่ค่อยมีใครคุ้นเคยเท่าไหร่บ้านๆ คือไม่ใช่ว่าหากินได้ตามร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารนี่ก็จะมีแค่กาเจกะ halwa ก็คือขนมแครอท เออ จะมีแค่นั้น ส่วน halwa ตัวอื่นจะไม่ไม่ค่อยมีอะค่ะ หาแทบไม่ได้เลย ส่วนใหญ่ที่เขาทำกินกันก็จะเป็นการทำกินที่บ้าน ผัดไปนะคะ ไฟอ่อน คั่วไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆ คั่วแป้งกับน้ำมัน ถ้าเกิดว่าใครไม่มีกีก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชที่ใช้สำหรับผัด น้ำมันพืชที่กินได้ค่ะ ไม่ใช่สำหรับทอด บี้ให้แตกๆนะคะ อย่าให้มันเป็นก้อน เราจะต้องคั่วไปจนกว่าแป้งจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตอนนี้เป็นสีเหลือง ต้องคั่วให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยทำขั้นตอนต่อไป ตอนนี้แป้งก็เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมนะคะ ใส่ให้ท่วมแป้งมาอีกเท่านึงอะค่ะ แป้งในกระทะมีเท่าไหร่นะคะ ใส่น้ำท่วมไปอีก ให้มันสูงขึ้นมาอีกเท่านึง แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกวนไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวขนมจะแห้งนะคะ ต้องคอยคนนะคะ ถ้าไม่คอยคนแล้วมันจะไหม้ที่ก้นค่ะ เนี่ยเห็นน้ำเยอะๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเรากวนไปกวนไปมันจะแห้งเลยนะคะ แม่หญิงก็เคยสงสัยตอนที่หัดทำอ่ะ เขาก็ใส่น้ำเยอะแบบนี้แหละ มันบอกแล้วมันจะแห้งเหรอ บอกโอ้ยแห้งแน่นอน เดี๋ยวต้มไปสักพักหนึ่งอ่ะ รู้เรื่อง บอกอ๋อโอเค ห้ามใช้กระทะเหล็กนะคะ ให้ใช้กระทะอลูมิเนียมหรือกระทะนอนสติ๊ก ถ้ากระทะเหล็กไม่รอดค่ะ บ้านเราจะใช้เป็นกระทะทองเหลืองก็ได้นะคะ โอ้ยกระเด็น เราก็จะกวนไปเรื่อยๆ พอเริ่มแห้งมากแล้วนะคะ แม่หญิงก็จะใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็ลูกเกด พอน้ำแห้งเนี่ยให้หรี่ไฟลงนะคะ ถ้ามีลูกกระวานเขียวก็แกะแล้วใส่ไปเลยค่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็กวนต่อ อย่างถ้าไม่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ไม่มี ลูกเกด ไม่มี อิไลจี้ ก็ไม่ต้องเลยนะคะ แค่แป้ง besan น้ำตาล แล้วก็น้ำมัน แค่นั้นค่ะ ก็ทำได้แล้ว พวกนี้คือ option ค่ะ เวลาคนเขาทำกินที่บ้านเขาก็ทำแค่นั้นแหละ ไม่ได้ว่าเลิศหรูอลังการอะไร ตอนนี้ก็แห้งได้ที่แล้วนะคะ เนี่ย ปิดเตาได้เลย เวลาเรายก เรากวนขึ้นมาเห็นไหม มันจะไม่ค่อยติดละ แล้วเอาไปเทใส่พิมพ์ค่ะ บางคนเขาก็ไม่เทนะคะ เขาก็เนี่ย ผัดจนแห้งนะคะ แล้วก็ตักแบบเนี้ย เอาให้ ตักเสิร์ฟเลย เพราะว่าแม่หญิงชอบอะไรสวยงามก็เลยใส่พิมพ์ แล้วพอมันแห้ง มันเย็นสนิทแล้วก็ค่อยมาตัดกัน พอใส่ลงมาในพิมพ์แล้วก็เกลี่ยๆค่ะ แล้วเราก็จะ รอให้เขาเย็นนะคะ พอเย็นเสร็จแล้วค่อยๆแกะออกจากพิมพ์แล้วเรามาตัดกันค่ะ ตอนนี้ halwa ของเราก็เย็นแล้วนะคะ ไม่เย็นมากค่ะ อุ่นๆ แต่ว่าแห้งแล้วล่ะ เราก็จะมาเลาะออกจากพิมพ์กัน เอาบนพื้นนี่แหละเนาะ เอาไปทำแทนขนมเค้กได้เลยนะเนี่ย ข้างล่างยังนิ่มๆอยู่เลย เราก็จะตัดเป็นชิ้นนะคะ ติดไอ้นี่ ที่ตัดแล้วไม่เรียบนี่คือมันติดไอ้นี่นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ขวางทางมีด ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆ ตัดกับพื้นดีกว่าเนาะ รูดเอาเลย เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ besan ka halwa นะคะ ที่เสร็จเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เวลาทานเนี่ยก็จะได้อารมณ์ อารมณ์แบบ ถั่วกวนนะ จะว่าไปบ้านเราจะคล้ายๆถั่วกวน คือเวลากัดเข้าไปแล้วก็จะหอมแป้งถั่ว แล้วก็จะได้เคี้ยว มะม่วงหิมพานต์กับลูกเกด ขบๆนิดๆหน่อยๆนี่นะคะ แหม อยากส่งให้ชิมจังเลย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขนมแป้งถั่วลูกไก่ นะคะ หรือเปียกปูนแป้งถั่วลูกไก่ ขอบคุณที่รับชมค่ะ